วันนี้มาดูเครื่องตัดแต่งกิ่งไม้นะครับ เป็นแบตเตอรี่รุ่น พี ยี่สิบ เอส ยี่ห้อ TOTAL นะครับ พันกว่าบาทนะครับ ดูใน Lazada Shopee ตัวแบตเตอรี่ผมมีอยู่แล้วนะ ข้างในก็จะเป็นกล่องแบบนี้ครับ เป็นทรงเลื่อยมาเลย เดี๋ยวแกะดูกันต่อ ก็มีใบรับประกันแล้วก็มีคู่มือนะครับ มา ในกล่องไม่มีอะไรแล้วครับ อืม ก็มีการ์ด มีที่จับสวิตช์กดตรงนี้ ตรงนี้เป็น safety ดันแล้วถึงจะกดได้ ถ้าไม่ดันกดไม่ได้ นะครับ คือต้องกดคันเร่งแล้วก็เร่งถึงจะทำงาน เดี๋ยวเราลองดูกัน ตัวนี้มันมีสองรุ่นนะ มันมีรุ่น อ่า รุ่นยาวกับรุ่นสั้น อันนี้คือรุ่นยาวนะครับ ความดังอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด นะ จะน้อยกว่าเครื่องยนต์แน่นอน ใบมีด อ่ะ เดี๋ยวเราลองเทสความดังก่อน อันนี้เป็นแบตนะครับ ตัวรุ่น สี่แอมป์ มีไฟเต็ม อันนี้ อันนี้เป็นตัวที่ผมรีวิวไปแล้วนะ กับเครื่องขัดสีรถยนต์ เครื่องพ่นสี อ่า เครื่อง blower นะครับ ก็คือไม่ต้องซื้อแบต เพราะเราใช้ร่วมกัน เสียบแบต นะครับ ถ้าเรากดจับตรงนี้ แล้วก็ปลด safety กดตรงนี้นะครับ ยังไม่ทำงาน ต้องกดตรงนี้ด้วย ปล่อยอันใดอันหนึ่งก็ไม่ทำงานนะครับ เนี่ย กดไม่ทำงาน ต้องจับสองมือทำงานเท่านั้น คืออันนึงจับนี่ อันนึงจับนี่ แล้วก็ยก นะครับ กดเฉยๆ ไม่ทำงาน กดนี่ไม่ทำงาน นะครับ ปลด safety กด กด อ่ะ เดี๋ยวเราลองไปตัดกัน ตัดตรงนี้ไปพุ่มหนึ่ง แล้วก็ตัดหน้าบ้านไป ครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งนะครับ อีกครึ่งยังไม่ได้ตัด แล้วก็อันนี้จุดเริ่ม ที่เราตัดอันแรก แล้วก็พุ่มนี้เป็นตัว L แล้วก็พุ่มนี้ นี้ทั้งหมด มาดูตรวจสอบแบตกัน แบตยังเต็มอยู่